ดีครับพี่น้องเลย มื้อนี้พาพี่น้องมา ติดตาม ใส่เสื้อเฮ็ดกกยางนาพี่น้อง ช่องน้อยๆพี่น้องช่องบ่าวเฒ่ารักเกษตรฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเลย มาเบิ่งวิธีก่อนพี่น้อง เบิ่งวิธีก่อนเฮาสิใส่เสื้อ ใส่เสื้อเฮ็ดเฮาต้องมาขุดก่อน เอาขุดให้มันถึงหาก นี่หากฝอยพี่น้อง ขุดหอบก็ได้พี่น้อง นี่หากฝอย หากฝอยอยู่ใส่เฮาขุดอยู่หัน หากฝอยนั่นคือหากฝอย มีเห็ดเกิดละจะมันเห็ดยังไง เห็ดหลายพี่น้องเลย พวกยางนาอายุสองปี ได้เสียเห็ดครั้งที่สี่ มีหอดกี่เข็บ เรียบร้อย พูดแล้วพี่น้องมาเบิ่งเสือเห็ดน้ำกันบัดนี้ เห็ดลูกหมู สกอหลายครับพี่น้อง กินข้าวก้าวเลย เสือเห็ดแก่เต็มทีแล้ว พร้อมใส่ทันที ไอ้ห้ามาหวดด้วยพี่น้อง หวดใส่หากมันเลยหากฟอย มาใส่หากฟอยมัน ใส่หอบ ใส่หอบแล้วเขากระทมพี่น้อง ใส่หอบแล้วเขากระทมไว้เลย กวดดินถม กวดดินถมเลย กวดดินถมแล้วเขาเอาใบไม้ ใบไม้ใบ ใบไม้ใบเขามันนี่ละ มาโปะเลย มาโปะไว้ โปะไว้เรียบร้อยพี่น้องเลย โปะไว้ไว้ยามเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเฮาหุบเฟืองมาใส่ มันสิเกิดเห็ดปีหน้าเกิดเห็ด ฝากเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องเลย ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเลยซองน้อยๆบ่าวเฒ่ารักเกษตรคนมักเฮ็ดมักทำผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกพี่น้อง ขอบคุณครับ